โอ้ย การเป็นสไปเดอร์แมนนี่มันน่าเบื่อจริงๆเลย วันๆนี้ก็ต้องช่วยบ้านเมือง ช่วยคนในเมืองอีก เรานี่ก็มีแค่ใยแมงมุมนะ น่าจะมีอะไรที่ว่ามันมากกว่านี้ให้เราได้เล่นบ้าง โอ้ ไม่มีเลย เอ้าแล้วตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรตามมาเนี่ย เฮ้ย อย่าตามมากำลังอัดคลิปอยู่ นี่ โดนไปดิ <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ ในคลิปนี้เนี่ย เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Spider-Man Simulator ว้าว ในแมปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการจำลองให้เราเป็น Spider-Man โดยที่เราก็จะไม่ได้มีแค่ใยแมงมุมนั่นเองนะ เราก็จะมีพวกอะไรต่างๆ อะไรเนี่ย โอ้ นี่มัน ไอรอนแมนนี่นา ว้าว มาเรามาพูดต่อกันนะฮะ ในแมปแบบนี้เนี่ยก็จะมีให้เราแบบใช้ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ไอเทมอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เขาเอามาให้เราเนี่ย
Okay.
มาให้เราใช้ได้ โดยในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบพวกไอเทมนี่กันนะว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างแล้วมันใช้งานยังไง โอ้ ธานอสกับเพื่อนอีกคนหนึ่งมา ว้าว จุก เร็วละจุก จุกแล้ว จุกแล้ว ไปแล้ว ลาก่อน มาละฮะ เรามาดูไอเทมแรกกันดีกว่า มันก็คือจะเป็นรูปมือใช่ไหมคล้ายเหมือนกับ โอ้ มันคือใยแมงมุมที่มาจากฟ้านั่นเอง ว้าว ดู เราก็สามารถบินไปไหนก็ได้ ว้าว แล้วนี่ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาดูที่หลังแล้วกันนะครับ ว้าว โอ้ ทำไมบินแล้วทำไมตัวนิ่งเลยเนี่ย เอาดู เอาดู น่าจะทำได้แค่นี้ใช่ไหม น่าจะได้แค่นี้ละมั้ง เนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> อีโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ อันแรก เรามาดูอันที่สองกันดีกว่า มันคือ เขาเรียกว่า แมงมุม แมงมุมนี่มันทำอะไรได้เนี่ย แล้วดูหน้า ว้าว น่ารักจังเลย ว้าว อ่ะ เฮ้ย แมงมุมเราไปไหน อ๋อ แล้วแมงมุมเรานั้นสามารถทำ damage ให้กับไอ้พวกนี้ได้ ว้าว แมงมุมนะ แมงมุม แมงมุมมาแล้ว แมงมุมของจริง เอาไป นั่นแหละ โอ้ย ไม่บินอย่างนี้เนี่ย ไปก่อน ตัวนี้อะไรเนี่ย เวนอม เอาไป ไปกิน ตายสิ โอ้ไม่ เย่ เฮ้ยหวัดดี <laughs> มาแป๊บเดียวแล้วก็บินไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ ธานอส เอาไป ธานอสจะตุยเพราะแมงมุมมาดิ ตุยไปดิ ธานอสตุยเพราะแมงมุมนะฮะ เราไปหาตัวอื่นต่อ นี่อะไร ถุงมือ อะไร โอ้ เสีย Robux 299 Robux no ไป ตุยไปดิ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย มันขึ้นข้างบนยากจัง โอ้ย ตัวอะไรมาเต็มเลยเนี่ย ได้ละ โอเค เรามาดูชิ้นที่3กันบ้างดีกว่า มันคืออะไรเนี่ย โล่กัปตันอเมริกา เดี๋ยวนี้ใช้โล่ด้วยเหรอ เดี๋ยวนี้สไปเดอร์แมนใช้โล่ด้วยเหรอ <laughs> โล่มันทำอะไรได้ อุ้ย อย่าบอกนะว่ามันล่อนได้ ล่อนแล้วก็ทำได้ไหม โอ้ เฮียมาแล้ว เดี๋ยวลองดูนี่ อะจุ๊บ อะจุ๊บ โอ้โห damage โคตรจะแรง ใช้ได้ดีเลยนะตัวนี้ damage บอกเลยว่าโคตรจะแรง ไปหาตัวอื่น ตัวอื่นไปไหนหมดอะ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน เอ้ย เพื่อนฮัก เพื่อนฮัก ก่อนนะ โอ้ สู้กันยังดุเดือดเลย เดี๋ยวข้างหน้าน่าจะมี โอ้ เพื่อนจัดการหมดแล้ว ไม่มีตัวไหนให้เรารีวิวเลยหรือไงเนี่ย จะรีวิวขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง โอ้ สรุปนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวเรามารีวิวอันที่4เลยละกันนะ อันนี้ มันจะเป็นใยแมงมุมให้เราไปแบบที่ไหนก็ได้ นี่ นะ เอาไปจูได้สบายๆเลย มาเลย มาเลย เราจูไปตรงนั้นที่เดิม จึ๊บ โอ้ โอ้ โอ้โห ไกลโคตร เอาใหม่นะ โอ้ นี่อะไรเนี่ย 299 Robux อีกแล้ว ไม่ ไปที่เดิม ไปดิ ไปเร็ว เอ้า ไม่ขึ้นเฉยเลย เดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวใหม่ จึ๊บ เอ้า เอาตกอีกแล้ว ไม่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิว อะไรเนี่ย มันคือผ้าอะไร เวะ บบ บากันนะ มันคือผ้าคลุมล่องหน no แกอย่าเห็นเราสิ เนี่ยเราจุก โอ้ หมดฤทธิ์โคตรไว เอาใหม่ เอาใหม่ แกต้องไม่เห็นเราแน่ เราจะไปซ่อน จึ๊บ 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 ไม่เห็นเราหรอก ก็ยังจะเห็นอีก ไม่ ไม่ จึ๊บ จุก โอ้ กระโดดไปไม่ถึง นี่แหละ ผมล่องหน โอเค พอดี เรามาดูอันต่อมานะฮะ อันที่6เป็นอะไร หมัด ว้าว เป็นหมัดใช่ไหม ลองไปใช้ดูนะฮะ ตัวนั้น เดี๋ยวลองดู ดูสิ แรงแค่ไหน โห ต่อยไป โอ้โห ต่อยไปแล้วมันตาย เดี๋ยวดูเลือดเรา เลือดเราก็จะตายเหมือนกันเนี่ย โอ้ย อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะ หมัดอันนี้เนี่ย มันให้ damage น้อยอ่ะ ไม่ค่อยชอบเลย ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย ว่ามันคืออะไร มานะฮะ อันต่อมา อันนี้เป็นยาอะไรเนี่ย เฮ้อ นี่มันอะไรนี่ มันคือสไปเดอร์แมน สีชมพูอย่างนั้นเหรอ แล้วมันวิ่งไวขึ้นปะเนี่ย ใช่ไหม เหมือนจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะ จุ๊บ นี่ จุ๊ก โห เพื่อนเรานี่ สู้กันยังดุเดือดเลยว้าว เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะ เนี่ย เท่าที่สังเกตดู เอาหมดฤทธิ์แล้ว ไม่ มาดูกันต่อมา อันนี้เป็น lightsaber มีให้เลือกหลายสีเลย แต่ละอันน่าจะ damage ไม่เท่ากัน โอ้ อยากจะลองไหม นี่ โห damage แบบ บอกเลยนะว่าโคตรแรง damage ลองดูนะ ลองไปหาตัวอื่นดูก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเราลองไปตรงนู้นดู ดูซิว่าจะมีตัวอะไร ให้เราฆ่าได้มั่ง ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นเรือนจำหรือเปล่าเนี่ย มีสนามบาสด้วย ลองดูซิมีอะไร แกก็จะหนีออกจากคุกใช่ไหม ไม่ เราจะไม่ยอมให้แกหนีออกจากคุกนี่ ตายไปซะ ตุยไปเลยนะฮะ มาดูต่อดิ มีอะไรให้เราแบบจัดการมั่ง โอ้ย ตัวหัวกลมนี่ นี่ อยากโดนก็โดนไป lightsaber สีเขียว เอ้ย มาทำไมเนี่ยฮะ เจ้าโจร ใช่หรือเปล่า นี่อะไร ulti มันคืออะไร ulti ของดาบเหรอ ฮ่าฮ่า โอ้ โคตรจะแรงบอกเลย เฮ้ย ก็ดี เฮ้ย เวนอม มาดิ นี่ โอ้ย โอ้ย ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย lightsaber ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน ก็ในคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะ ก็แค่รีวิวพวกไอเทมอะไรต่างๆที่ว่าเขาให้มานะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะฮะ แมปนี้นะฮะ ชื่อว่า Spider-Man Simulator ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม ไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย หวัดดีเพื่อน หวัดดี